สวัสดีค่ะ โอ้ย มาซื้อของใส่บาตรก่อน
จ้า มาซื้อของใส่บาตร
สุดละ5 ยูโรคือเก่าเนาะค่ะ
ชุดละห้าจ้าชุดละ5 ยูโร
นี่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือเครื่องใส่บาตรเฮาแต่แม่นเฮาบ่สะดวกเฮาก็มาเอาอยู่วัดก็ได้พี่น้องเพิ่นเตรียมไว้ให้เฮาเรียบร้อย มีของคาวของหวานพี่น้อง ด้านนี้ก็สิเป็นจุดทำสังฆทานเด้อพี่น้อง ถวายสังฆทาน คนก็เริ่มเข้ามาแล้วเด้อดีค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศดีๆเนาะมื้อนี้เนาะบ่ร้อนบ่หนาว โอ้สวัสดีค่ะเห็นตัวแล้วเด้อนี่ล่ะบรรยากาศในวัด
สวัสดีค่ะ
ด้านนี้สิเป็นบรรยากาศโรงทานของวัดเด้อพี่น้อง โอ้ สวัสดีค่ะ
เอาน้ำให้ป้าสีหน่อย
สวัสดีค่ะ
น้ำให้ป้าสี
วันวิสาขบูชาค่ะ
บูชาค่ะ
เดินเข้ามา
ฮะ
เดินเข้ามา
เอาเลยเริ่มดูพี่ไก่ก็ได้ลาไปหม้อนึงแล้วไปมืดและบอก
ไปเบิดแล้วเรียบร้อยต้องรอเบิดจริงเลย
มืดอีนี่นี่คือหม้อสุดท้ายแล้วมันบอก
ค่ะ
เราผัดไทยกำลังสิเริ่มเนาะ
กำลังสิเริ่มค่ะผัด
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
พี่ว่างแซน
สบายดีแม่แก้ว
แม่แก้ว อันนี้พี่แบงแซนเด้อจ้า ค้าประจำวัด
ลอยค่ะบัวลอยค่ะ
แม่หอม อุ้ยสิหอมเลยเนาะแต่มาหุ้งหรือบัวลอย
โอ้หอมหอมปนกัน
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
อุ้ย
โอ้ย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 
หอมหอมเหมือนตำส้มตำใส่ ใบเตย
ใบเตย ขอกินแล้ว
เอาแม่เอาอย่างล่ะ
นี่ค่ะ
ทางไหน แม่ทำอะไรก็นี่แม่ทำอะไรแม่บอก
โอ้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวซะนี่
คนนี้
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ
เออ เออเดี๋ยว
ใส่เบิดไว้เถอะเด้ ขอสักสองชุดเนี้ย
สองชุดจ้ากลับบ้าน
จ้า กลับบ้าน
เดี๋ยวหนูไปเอาหม้อมาใส่ลูกชิ้นให้
ค่ะ
ก็เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
บ่เห็นหน้าเห็นตา
โดนโดนเจอมา
ครับ
หนูเลยทำงานวันอาทิตย์
ควรเบียกงานกันนั่นกันดู
เราเฮ็ดจังใดบัดที่นี่สิไปเฮ็ดงานยามใด
เหตุการณ์ ก็บ่ได้ไปแล้วล่าเท่าใดก็บ่เอาเงินแล้วมื้อนี้
เอ้าอันอายเป็นเจ้าของกิจการบ่แม่นบ่ไปก็ได้บ่ไปก็ได้บ่แม่นบ่
บ่เลย อันนั้นเมียกิจการเมียอันนี้กิจการเฮาต่างหาก
เนี่ย เอ อให้ไปวันอาทิตย์ก็ต้องไปมาบ่ได้เด้อบัดที่นี่
ว่า
ลงไปโลดถิ่มมาตักลง
หอมเนาะ เอาซ้ำไหน อันนั้นเส้น สาธุพะนะ
สวัสดีค่ะ
นึกว่ายืนบ่ายหนู
สาธุ
มาเฮ็ดบุญนำกันวันวิสาขบูชา
ครับ
เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
จ้า
มาทำบุญด้วยกันครับผม
ค่ะ ตอนนี้คนยังบ่หลายพี่น้องคนยังเพราะว่า10 โมง
ครับกำลังมาครับผม กำลังมาครับ
นิดนิดวราพร
สวยโอ้ยสวยจังเลย
วันนี้พี่วราพรในฝรั่งเศสเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรก
อ๋อมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปกติหนูไม่ค่อยเห็นพี่นี่พี่มาบ่อยไหม
หนูไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยมาแต่ตกพี่ไม่ค่อยมา
แล้วเหรอ อ๋อ
เออนานแล้วไม่มาเป็นปีแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ฟุกมากฟุกมากเพราะว่าพี่ติดตามพี่ใน YouTube อยู่
ขอบคุณค่ะก็เห็นน้อง
ค่ะค่ะ
ลงคลิปบ่อยๆ
ค่ะ
ก็เริ่มปังแล้วไม่ใช่เหรอ
มือใหม่มือใหม่
อืม
ดาวเต้น นางงามนางงามสวัสดีค่ะ ใครจะจองผักมั้ง
จองผักเด้อไปเล่นด้วย
ฮะ
ผักอะไรคะ
ลูกปุกแซ่บไหมอร่อยไหมคะ
อร่อย
เซโบ ว้ายอันนี้บยานกล่องเลยพี่น้องเป็นตะส่งไปเมืองไทยคืออย่างนี้
สุขนะกับสวนเนี่ย
นี่ขอบคุณค่ะ หนึ่งไปหน่อย เอารอบที่สองมาเป็นอย่าง
ใจยังรอบอยู่
ยังวางไม่ได้เลย
มนเข้ามาหาโอ้ยบอท่านอันนี้โรงทานกล้วยทอดนะจ๊ะมีกล้วยทั้งกล้วยทั้งมัน กล้วยแซ่บแซ่บมันกับแซ่บตอนนี้คอย บ่มันหมดแล้วบ่มีทำเลยอันนี้ของใครคะ
เอาเลยจ้า
ขอกินนะเด้อหิวหิว
ชิม เอาเลยค่ะ
นี่นะจ้า เป็นจะแซ่บจะแซ่บ
บ่เห็นหน้าจักเทื่อสู
กันนี้ได้เอามาให้มาแล้ว
เออ ว่าไปเฮ็ดสวนอยู่แถวอะไรกัน
นี่อยู่ใกล้ๆนี่จ้า
แม่นบ่ เอา
ไม่ได้กลับไปเพราะว่าถ้าไปซ้ายก็ต้องสิไลออก
อ่า
นะพี่น้อง หมดแล้วโอ้ยมาแล้ว โอ้ยร้อนๆเลย โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ เบิ่งแม่ อร่อยอร่อยเบิ่งแม่ กล้วยกะเป็นตะกิน คนทอดกะงาม มาเด้อจ้าวัดพุทธนานาชาติเบิ่งแม่มีแตะพูงามๆโอ้ย อ่ะ อันขออีกบ่ขออีก กินไปตอนนึงแล้วขอบนอีกตอนนึงมาจ้ะ
เอาเลยจ้า
เป็นตะกินเนาะ ซิมอีกตอนนะ ขอบคุณค่ะ ใจดีดีเด้อพี่น้องโอ้ยโอ้ยเพิ่นก็บ่คิดว่ามันฮ้อนเด้ไหมบัดนั้น ฮ้อนฮ้อนบัดเดให้ข่อยมา ละหลอดเลยแซ่บแซ่บ เอา
เอากล้วยทอดให้เขากินหน่อยที่หนู
อันหนูคือเป่าขาดอันนี้หนูหันมานี่หายไปแล้วแม่
เนี่ยนะ รอบนี้
รอบนี้
รอบนี้จ้า
ไว้ได้ไกลพี่น้องทั้งไกลทั้งกล้วยไว้หมดหนูขอต่อเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ วัดสวดแล้ว โอ้ย อัน เอาไว้ให้ห้ากล่องนะคะ
5 กล่องใช่ไหมคะ
เอาไว้ให้ห้า
ไม่รับจ่ายค่ะ
ไม่จ่ายตอนนี้เลย
แต่หนูจะจำไว้
เอาไว้ให้ห้ากล่องนะคะ เดี๋ยวมาเอาค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน ไม่ได้กินนานแล้วนะเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ
ไปสอง
เอามา5 กระปุก
เอาห้าอัน
ไม่รู้เด็กจะกินหรือเปล่า
ตัวเองกินไหม
แต่อยากทำบุญไง
หากองเด้อให้หนูหนูสิไปแช่ตู้เย็น
จ้าจ้า อุ้ยโดนๆมาเนาะ
แมน
หายนาไปบ่อยพากันว่าอยู่ไอ้คบมันไปใส่วะพากันว่าเห็นมันลงกัน
แมน
เฮ็ดสวนอยู่เพราะว่าแบบนี้
หนูอยากคักเอ่ยเอ้ย เอาข้าสนาน หากองเด้อ
จ้าแล้วจะ
เจ้าก็บ่ได้กินนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอันมืดไว้ไว้เขาว่าข่อยก็บ่ค่อยได้มานะ <laughs> ไปไหว้พระกันเด้อจ้าจ้าจ้า
นั่งที่เก้าอี้จองไว้แล้ว
ปะปะจองไว้แล้วด้วย อุ้ยดูสิน่ะเขาให้มา